สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ก็ แล้วนะครับ เราก็ไม่รอดนะครับสำหรับวันที่ 11/11 นะครับสำหรับโปรโมชั่น ต่างๆนะครับ ผมก็เลยได้ ไปจัดเจ้าตัวนี้มานะครับ นี่ saramonic BLink 500 นะครับ ก็เป็น Wireless Microphone นะครับ ก็ตัวนี้ได้มาในราคา 3,600 บาท นิดๆนะครับ ก็ จากราคาเต็มเนี่ยประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ ก็เลย เห็นราคาโอเคก็เลยจัดมานะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นกล่องของเขานะครับ ก็ตรงนี้จะมี QR code ไว้สำหรับลงทะเบียนนะครับ กับบริษัท STM นะครับ อันนี้นี่เรารู้จักกันอยู่ ครับ ก็ วันนี้เนี่ยไม่คงจะไม่มารีวิวเกี่ยวกับเรื่องสเปคหรือว่า รายละเอียดของเจ้าตัวนี้มากนะครับ แต่ว่าจะมาแชร์ในส่วนของการใช้งานแล้วกันนะครับ เรามาดูคร่าวๆกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นกล่องของเขา นะ ก็ นี่เป็นหน้าตาภายในกล่องนะครับ ก็จะใส่ตัว transmitter แล้วก็ตัว receiver ให้นะครับ ก็คือตัวไมโครโฟนแล้วก็ตัว receive ให้อย่างละ ตัวนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆอยู่ในนี้นะครับ อีกชุดใหญ่ๆเลยทีเดียวนะครับ โอเคเรามาดูกันนะ ก็ที่เขาให้มานะครับ ก็จะมีนี่นะครับ ตัว ไมโครโฟนนะครับ1ตัวนะครับ แล้วก็จะมีตัว receive 1ตัวนะครับ ก็ตัวนี้จับคู่กันนะครับ ก็เอาไอ้เจ้าตัวนี้ไปเสียบไปที่กล้องเรานะครับ แล้วก็เอาเจ้าตัวนี้เป็นไมโครโฟน ซึ่งเขา built in ไมโครโฟนมาในตัวนะ เราก็ อาจจะมาหนีบไว้ ที่เสื้อ ก็ได้นะครับ สายที่ให้มานะครับ ก็จะมีสาย 2แบบนะครับ ก็คือเป็นสายตัวหนึ่งที่ ให้ดูหัวเทียบนะครับ ก็จะมีหัวอยู่2แบบนะครับ คือหัวที่เป็นข้องอเนี่ยนะครับ ก็คือเสียบสำหรับตัวกล้องนะครับ กล้องดิจิตอลกล้องอะไรต่างๆของเรานะครับ ส่วนสายที่เป็นแท่งตรงๆเนี้ย อันนี้ไว้สำหรับเสียบตัวโทรศัพท์นะครับ ก็ เขาเขียนไว้นะ to iOS แต่ว่าก็ Android ก็ใช้ได้นะครับ ก็สามารถเสียบเข้าไปได้ ทีนี้เนี่ย สำหรับตัวโทรศัพท์ที่รองรับเนี่ยจริงๆมันก็ใช้ได้หมดนะ แต่ว่า บางยี่ห้อนะครับ อาจจะต้องหาแอปเสริมเพื่อจะใช้ไมโครโฟนข้างนอกนะครับ อย่างเช่น Huawei นะครับ แต่เป็น Samsung เนี่ยสามารถใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมี ตัวนี้นะครับเป็นลาวาเลียไมโครโฟนนะครับ ก็ถ้าเกิดเรา เกิดอยากจะแอบนิดนึงหรือว่าอยากจะได้ยินเสียงที่ไม่มีเสียงภายนอกมารบกวนมากนะครับก็ต่อไมค์ตัวนี้นะครับเสียบเข้ากับ ตัว receiver นะครับ อย่างนี้นะครับเขาก็จะมาทำงานที่ ตรงเราเรียงไมโครโฟนตัวนี้แทนนะครับ ทีนี้นะเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดีกว่าเดี๋ยวผม เอาอันนี้ไปต่อไว้ที่โทรศัพท์นะครับคือตอนนี้ใช้ตัว ไมค์ตัวเดิมนะครับที่เป็นของเจ้า boya อยู่นะครับที่เป็น shotgun ใหม่นะครับเดี๋ยวผมเอาไปเสียบไว้ที่นู่นแล้วลองฟังเสียงกันนะ ครับตอนนี้ก็เป็นเสียงที่ได้จากไมโครโฟนตัวนี้นะครับผมเอาเจ้าตัว Saramonic ตัวนั้นไปเสียบไว้ที่กล้องมือถือของผมแล้วนะครับก็ เนี่ยนะครับก็จะเป็นเสียงไมโครโฟนที่ได้ซึ่ง มัน สามารถที่จะต่อไมโครโฟนอย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวลองเสียงไมโครโฟนที่มาจากอันนี้กันนะครับผมเสียบ ครับเป็นยังไงบ้างครับได้ยินเสียงไหมนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยผมลองแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะเอาไปต่อกับไอ้เจ้าตัวไมค์ shotgun ก็ได้นะครับไมค์ shotgun อันนี้นะครับอันนี้ต้องเปลี่ยนสายก่อนนะ เปลี่ยนมาเป็นตัว นี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับเสียงที่ได้ออกมาก็ สามารถที่จะใช้ได้นะครับคือ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับคือถ้าเราอยากเก็บบรรยากาศข้างนอกบ้างอะไรพวกนี้ก็อาจจะใช้แค่เจ้าตัวนี้อย่างนี้นะครับหรือว่า อยากจะเก็บเสียง พูดของเราให้ชัดเจนก็อาจจะต่อ ตัว เหลียตัวนี้นะครับทีนี้เนี่ยมาว่ากันถึงในเรื่องของการ ใช้งานนะครับผมได้ไปทดลองระยะมานะครับก็ เดี๋ยวมีคลิปให้ดูตอนท้ายนะครับ ผมเดินไปเนี่ยที่ระยะประมาณ70กว่าเมตรนะครับ ยังสามารถทำงานได้นะครับเสียงยังใช้ได้อยู่นะครับแต่จะมีปัญหาในช่วง จริงๆช่วงที่มันเกิน50ไปนิดๆนะครับ หรือว่าช่วงใกล้ๆ50เนี่ยผมจำระยะไม่ค่อยได้นะครับ คือตอนที่ผมพูดเนี่ย ผมหันหลังให้กับเจ้าตัวกล้องอยู่นะครับก็คือตัว receiver เนี่ยตัวไมโครโฟนเนี่ยมันจะอยู่ด้านหลังอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเราเดินถอยหลังเดินออกมาเนี่ยก็คือช่วงที่อยู่ประมาณสักใกล้ๆ50หรือ50นิดๆเนี่ยช่วงนั้นเนี่ย คือที่ผมเดินมันจะเป็นวงกลม มันก็จะมีช่วงที่ จะเรียกว่าไงดีตัวเราอะบังสัญญาณนะครับก็จะมีเสียงที่ขาดขาดหายหายไปบ้างนะครับทีนี้พอเดินมาถึงจุดที่มันเป็นโค้งตรงเนี้ย นะครับ ฝาแก้วแล้วกันเนาะ ก็ผมวาง ไว้อย่างนี้นะครับเนี่ยช่วงที่เดินมาแถวๆนี้เสียงมันจะ ไม่ค่อยมีนะครับขาดหายไปแต่พอเดินมาถึงจุดตรงเนี้ยนะครับก็คือเราเดินหันหน้าไปทางนี้สัญญาณมันส่งหากันได้นะครับช่วงนั้นเนี่ย70กว่าเมตรแล้วนะครับเสียงมาชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ ก็ สำหรับการเอาไมโครโฟนเจ้าตัวนี้ไปใช้งานนะครับผมลองใช้งานดูเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะ อย่างที่บอกว่าต่อ อะไร ต่อไมโครโฟนแยกได้นะครับตัว receiver เองก็เหมือนกันนะครับก็คือไม่ใช่ว่าเราจะเอาไปเสียบกับ โทรศัพท์หรือกล้องอย่างเดียวนะครับตัว receiver เราสามารถที่จะไปเสียบกับลำโพง ก็ได้นะครับสามารถที่จะใช้เนี่ยพูดเป็นเวลาประชุมหรืออะไรพวกนี้นะครับ สัมมนาอะไรพวกนี้ที่เราเป็น ผู้พูดนะครับก็สามารถที่จะใช้ไมค์แบบนี้ต่อเข้ากับลำโพงได้นะครับเสียงก็ออกชัดเจนดีทีเดียวเลยนะครับ โอเค ก็ เกือบลืมไปตัวนี้ อันนี้ปลื้มมากนะครับคือเขาชาร์จเป็น Type C นะ ทั้ง2ตัวเลยนะครับสามารถชาร์จด้วย USB ได้นะครับแล้วเป็น Type C ที่สำคัญคือให้สาย USB มา2เส้นเลยนะครับโอ้คุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับโอเคเราก็จะมี กระเป๋าใบอันนี้มาให้ด้วย1ใบนะครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะผมชอบกระเป๋าของเจ้า boya มากกว่านะครับมันจะเป็นกำมะหยี่ คือ ไอ้เนี่ยมันเป็นกระเป๋าผ้าแบบ กระเป๋าผ้าแบบที่เราจะเอาไปซื้อของตอนเนี้ยกันนะครับมันก็จะแข็งๆนิดนึงนะครับ เวลาอย่างเงี้ยมันก็จะคลายตัวออกมาเองได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของ boya มันจะเป็นกระเป๋ากำมะหยี่เวลาดึงอะไรพวกนี้มันจะคงรูปมากกว่าแต่ข้อเสียของอันนั้นก็คือขนมันจะติดเยอะมากนะครับอันนี้มันจะไม่ค่อยมีขนติด โอเคเราไปดู คลิปที่ผมถ่ายไว้นะครับที่ทดสอบ ในเรื่องของระยะของเจ้าไมค์ตัวนี้กันดีกว่านะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับสวัสดีมันแก้วสวัสดีครับ สวัสดีบ๊ายบาย ครับก็ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบระยะการ ส่งสัญญาณของเจ้าไมค์ตัวนี้ดูนะครับ Saramonic BLink 500 นะครับซึ่ง ตอนนี้เนี่ย ผมยังไม่ได้วัดระยะนะว่าจากนี้ไปนู่นมันจะเท่าไหร่นะครับแต่เดี๋ยวมาลองดูกันเดี๋ยวผมจะเดินไป ทางประตูทางนู้นนะครับ ว่ามันจะได้ยินเสียงโอเคไหมคือตรงนี้เป็นที่โล่งนะครับเป็นสวน สุขภาพนะครับซึ่ง เวลาเรา มาที่นี่จะลำบากนิดนึงช่วงนี้นะครับเพราะว่าเขา มีการปรับปรุงถนนนะครับตรงด้านนู้นก็คือจะเป็น ถนนที่ ตัดมาจากทางด่วน มอเตอร์เวย์นะครับแล้วก็จะวิ่งล้อเข้ามาที่เจ้า อะไร ตลาดคลองสวนตรงนี้นะครับ แล้วตอนนี้เขาทำถนนใหม่อยู่ทางก็ค่อนข้างแย่นิดนึงนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจริงๆมันก็เป็นสวนสาธารณะเล็กๆนะครับไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับก็เหมาะสำหรับมานั่งเล่นเงียบๆนะครับคนไม่ค่อยเยอะต้นไม้ไม่ค่อยเยอะจะเป็นการออกกำลังกายซะมากกว่านะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมเดินมา พักหนึ่งแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าไมค์เนี่ยมันจะยัง ได้ยินอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ผม ก็ ตอนนี้ ไม่ได้ต่อ ลาวาเลียไมค์นะครับก็ใช้ตัว ไมโครโฟน ของเองนะครับก็ไม่กระปก ก็ นี่ก็ถือว่าน่าจะไกลมากแล้วเราคงไม่ถ่ายวิดีโอกัน ไกลขนาดนี้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ซูมมาก็ไม่เห็นเนี่ยตอนนี้ผมเดิน ตัด สนามตัดวงเข้าไปเดี๋ยวจะวนกลับไปที่ กล้องนะครับ สำหรับไมค์ตัวนี้นะครับสามารถใช้เชื่อมต่อได้ทั้ง โทรศัพท์นะครับที่เป็น iPhone นะครับ มีแจ็ค 3.5 นะ อาจจะต้องไปต่ออะแดปเตอร์นะครับสำหรับ iPhone แล้วก็Android ก็ใช้ได้นะครับ มีสายให้สำหรับ เสียบเข้ากับตัวกล้อง นะครับ แล้วก็เราสามารถเอาไปเสียบเข้ากับลำโพงที่เรามีได้ใช้งานได้นะครับ ผมลองเอาเจ้าตัว ไวเลสไมค์ตัวนี้นะครับซึ่งเขาสามารถต่อ สายไมค์แยกเพิ่มเข้าไปได้เนี่ยก็เอาไปลองไปต่อกับไอ้เจ้าตัวไมค์ของ boya นะครับ ที่เป็นตัวลาวาเลียก็ใช้งานได้ที่เป็นตัวไมค์ติดหัวกล้องไมค์ shotgun พวกนั้นก็สามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็ลองไปต่อกับ โอ้ยงู <laughs> เดี๋ยวช็อกตกใจ ไปไหนแล้วกำลังจะเดินมาแถวนี้พอดี เอาตัว receive นะครับไปต่อเข้ากับตัว ลำโพงนะครับก็ ใช้งานได้นะครับก็อันนี้ก็คือถ้าใคร อยากจะ เอาไมค์ตัวนี้ไปใช้ต่อลำโพงไว้บรรยายอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้นะครับคือตอนนี้ผมเดินกลับมาสุดแล้วไม่รู้ว่า สัญญาณหายหรือเปล่านะ ก็เดินมาสุดนี่แล้วนะครับ เราก็ไม่ได้ลองเนาะว่าถ้าสัญญาณมันขาดแล้วสมมติไปไกลๆแล้ว สัญญาณขาดแล้วกลับมามันเชื่อมต่อกันได้เลยหรือเปล่านะครับโอเค ก็ นี่ก็จะเป็นการทดสอบระยะของเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับ